ผมร่วงเยอะผิดปกติอาจเป็นเพราะสิ่งนี้นะครับ หลายคนก็บอกว่าผมร่วงมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วใช่ผมร่วงเนี่ยจริงๆถ้าเราไปดูนะครับในหนังสือแพทย์ก็เขียนไว้ว่าผมจะร่วงวันหนึ่งไม่เกิน50เส้นต่อวันแต่ถ้าหลายคนบอกว่าหวีผมเนี่ยผมออกมามากผิดปกตินับจำนวนเส้นแล้วเกิน50เส้นต่อวันเนี่ยโดยเฉพาะเวลาเราสระผมเนี่ยโอ้โหผมร่วงเยอะมากเลยนะครับผมอยากจะบอกว่าจริงๆมันอาจจะมีสาเหตุอื่นที่หลายคนไม่รู้ก็ได้อันแรกนะครับคือเราอาจจะมีหนังศีรษะแห้งหลายคนมีหนังศีรษะแห้งหรือหนังศีรษะมันจนเกินไปเนี่ยผมก็จะหลุดร่วงง่ายดังนั้นเวลาเราเลือกแชมพูนะครับก็เลือกแชมพูที่ไม่ทำให้ผมแห้งหรือหนังศีรษะแห้งเกินไปแล้วก็ใช้ครีมนวดผมที่ไม่ทำให้หนังศีรษะมันจนเกินไปเพราะถ้ามันจนเกินไปมันก็หลุดร่วงค่อนข้างง่ายอันที่2นะครับอาจจะเป็นจากเราแพ้แชมพูก็ได้ดังนั้นถ้าใช้แชมพูยี่ห้อไหนแล้วผมร่วงมากเป็นพิเศษแล้วมีอาการคันด้วยอาจจะแพ้แนะนำเอาอาการนี้ไปเล่าให้คุณหมอผิวหนังฟังก็ได้นะครับข้อที่3นะครับคืออาจจะเป็นจากการที่เราขาดโปรตีนก็ได้เพราะเรารู้อยู่แล้วว่าเส้นผมเนี่ยมันก็คือพวกเคราตินคอลลาเจนแล้วก็เป็นโปรตีนดังนั้นรากผมจะแข็งแรงรากผมจะใหญ่ยึดเกาะนะครับบนหนังศีรษะได้ดีเราต้องมีโปรตีนดังนั้นใครก็ตามที่ ออกกำลังกายทุกวันผมแนะนำให้กินโปรตีนวันละ1กรัมต่อน้ำหนักตัว1กิโลกรัมต่อวันโดยประมาณง่ายๆครับเอาเลข1คูณด้วยน้ำหนักตัวของเรานะครับอย่างเช่นผม60กิโลกรัมเนี่ยตัวเลขออกมาก็จะได้เป็นโปรตีนวันละ60กรัมแล้วเราไปดูซิว่าเราจะกินอะไรบ้างอย่างผมเนี่ยพื้นฐานเลยจะกินไข่วันหนึ่ง4ฟองก็28กรัมนะครับกินอกไก่วันละ1ฝ่ามือก็ประมาณ20กรัมอันนี้ผมก็ได้แล้วประมาณ48กรัมแล้วก็ไปกินจากหมูนะครับจากปลาอีกนิดหน่อยผมก็ได้60กรัมต่อวันดังนั้นมันจะลดโอกาสที่ผมร่วงได้เพราะว่าผมเคยเป็นคนที่เคยอ้วนมากกินข้าวแป้งน้ำตาลเยอะแต่กินโปรตีนน้อยทำให้ผมเนี่ยตรงกลางเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยโอ้โหมันแบบมันบางมากเลยบางจนน่ากลัวเลยดังนั้นการกินโปรตีนให้พอจะช่วยเสริมสร้างรากผมได้ดีส่วนใครก็ตามบอกกินโปรตีนไม่พอกินเวย์โปรตีนได้ไหมกินคอลลาเจนได้ไหมผมบอกว่าได้แต่สิ่งที่สำคัญก็คือเรากินโปรตีนจากอาหารทั้ง3มื้อก่อนแล้วถ้าเกิดมันกินไม่พอจริงๆมื้อสุดท้ายเราอาจจะกินเวย์โปรตีนเราอาจจะกินโปรตีนจากถั่วเหลืองหรือเราอาจจะกินโปรตีนจากนมหรือเราอาจจะกินโปรตีนจากตัวคอลลาเจนเนี่ยเสริมเข้าไปก็ได้ผมก็จะกินเฉพาะบางวันอย่างเช่นวันนี้มาเที่ยวต่างจังหวัดนะกินโปรตีนไม่พอก็เอาคอลลาเจนมาด้วยสักซองหนึ่งในนั้นก็มีโปรตีนประมาณ10กรัมนะครับแล้วก็ไปซื้ออกไก่เซเว่นมา1อันนะครับก็มีโปรตีนอยู่ประมาณสัก20กรัมประมาณนี้ครับคือเอามาเสริมอาหารจากอาหารมื้อหลักแบบนี้เป็นต้นใครอยากดูตัวอย่างตัวคอลลาเจนที่พี่สาวผมทำให้ผมกินเองด้วยแล้วก็ใช้ในคลินิกความงามด้วยก็พิมพ์คำว่าวิตามินนะครับแล้วก็เข้าไปดูได้นะครับก็เดี๋ยว Facebook จะส่งลิงก์ให้ทาง inbox ข้อที่4นะครับคือวิตามิน B วิตามิน B ไม่ใช่ทุกตัวที่บำรุงผมนะวิตามินที่บำรุงผมหลักๆก็จะมีวิตามิน B5 วิตามิน B7 2 ตัวนี้สำคัญมากเลยนะครับวิตามิน B5 เนี่ยก็จะเจอในอกไก่ตับไก่อะโวคาโดเมล็ดฟักทองปลาแซลมอนโยเกิร์ตที่ทำจากนมเห็ดข้าวโพดมะเขือเทศไข่แดงกระหล่ำดอกมันฝรั่งนะครับส่วน B7 เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะพบในพวกตับไก่ไข่ขาวถั่วธัญพืชข้าวโอ๊ตเห็ด กล้วยบรอกโคลีอะโวคาโดนะครับดังนั้นใครก็ตามที่กินอยู่แล้วก็สบายใจได้นะครับแต่ข้อดีอย่างหนึ่งคือในคอลลาเจนผมกับวิตามินที่ผมกินอยู่ที่ชื่อว่านูซีบีเนี่ยมันมีไอ้พวกนี้อยู่แล้วผมก็เลยว่าก็กินอาหารที่เราอยากกินแล้วเสร็จปุ๊บนะครับกินยังไงก็ได้ที่ไม่ทำให้เราอ้วนก็ลดค่าแป้งน้ำตาลหน่อยแล้วก็มีวิตามินเหล่านี้ในไข่เนี่ยผมกินทุกวันอยู่แล้วดังนั้น B5 กับ B7 โอกาสผมจะขาดน้อยมากแถมผมยังเสริมด้วยวิตามินที่กินอยู่ทุกวันวันละเม็ดด้วยโอ้โหโอกาสขาดน้อยมากดังนั้นโอกาสที่ผมจะขาดวิตามิน B5 กับ B7 ก็จะน้อยลงด้วยนะครับอีกอันนึงที่หลายคนอาจจะลืมไปก็คือซิงค์ ZINC นะครับหรือสังกะสีนะครับเป็นธาตุตัวหนึ่งที่ช่วยกระตุ้นการสร้างรากผมได้ดีด้วยนะครับส่วนใหญ่ก็จะเจอในพวกหอยนางรมถั่วเหลืองไข่เนื้อสัตว์ธัญพืชข้าวโอ๊ตดังนั้นถ้าใครที่ไม่ได้มีไขมันในเลือดสูงการกินไข่ก็ได้ทั้ง B5 B7 แล้วก็ได้สังกะสีด้วยเห็นไหมครับแค่ไข่อันเดียวโอ้โหมูลค่าเยอะมากมูลค่าทางอาหารสูงมากเลยแล้วก็ราคาถูกมากด้วยรักทุกคนนะครับใครชอบไอเดียสุขภาพแบบนี้เจอกันใน YouTube Facebook IG ที่ชื่อว่าหมอทีม Dr.Team และ TikTok ที่ชื่อว่าหมอทีมทีวีนะครับขออวยพรเพื่อนๆทุกคนนะครับให้ผมดกดำนะครับแล้วก็ผมไม่หงอกง่ายรักทุกคนสวัสดีครับ